ตำรวจคลองลึกครับและทหารพรานกองร้อย 1302 ชุดดูแลตลาดโรงเกลือในจังหวัดสระแก้วครับเข้าไปตรวจสอบรถเก๋งสีขาวยี่ห้อฟอร์ดรุ่นเฟียสต้าครับหลังจากที่จอดทิ้งไว้ในโซนตลาดโกลเด้นเกตนานเกือบ 7 เดือนครับขณะที่แม่ค้าในละแวกใกล้เคียงเนี่ยตั้งข้อสงสัยนะครับหลังจากพบเห็นรถคันนี้จอดได้ไม่นานหลังจากนั้นก็เกิดเหตุไฟไหม้ที่บ่อนคาสิโนเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็สันนิษฐานครับว่าเจ้าของรถเนี่ยอาจจะสูญหายไปจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมไฟไหม้ครั้งนั้น ร้อยเอกถาวรบุญเพ้งผู้บังคับการกองร้อยทหารพราน 1302 ครับชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 13 ดูแลตลาดโรงเกลือนะครับพร้อมด้วยร้อยเอกชัยวัฒน์เพชรจิตสวปโรงพักคลองลึกจังหวัดสระแก้ว เข้าไปตรวจสอบรอบบริเวณรถเก๋งสีขาวยี่ห้อฟอร์ดรุ่นเฟียสต้าที่จอดทิ้งไว้ในบริเวณเกาะกลางซอย 2 ตลาดโกลเด้นเกตพร็อพเพอร์ตี้ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของตลาดโรงเกลือนะครับโดยสภาพรถคันนี้เนี่ยยางหน้าทั้งสองข้างเนี่ยแบนไปแล้วนะครับฝุ่นนี่เกาะหนาทีเดียวส่วนป้ายภาษีติดกระจกหน้ารถระบุว่าหมดอายุไปตั้งแต่วันที่ 14 กันยายน 2565 ก็คาดว่าน่าจะจอดทิ้งไว้นานหลายเดือนทีเดียว ทางด้านของนางสาวลีมนัสโพธิสิงห์ครับเป็นแม่ค้าคนไทยที่ขายน้ำดื่มแล้วก็ให้บริการรถเช่าอยู่ใกล้กับจุดที่ รถคันนี้เนี่ยจอดไว้ก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งครับที่เป็นลูกค้าประจำเนี่ยมาเช่ารถจักรยานยนต์กับ คุณลีมนัสโดยช่วงหนึ่งมีการพูดคุยหยอกล้อกัน กับคุณลูกค้าคนนั้นนะครับที่กำลังหาเลขซื้อลอตเตอรี่อยู่กำลังจะถึงงวด 16 กรกฎาคมก่อนที่คุณลีมนัสเนี่ยจะบอกกับลูกค้าคนนั้นว่า อ้าวนั่นไงเลขเด็ดแล้วก็ชี้ไปที่ทะเบียนรถเก๋งสีขาวครับนะทะเบียนกไก่นหนู5103สุรินทร์นะครับก่อนที่ แล้วก็มีการพูดคุยกันว่ารถคันนี้เนี่ยจอดทิ้งไว้หลายเดือนก่อนที่ลูกค้าของ คุณวลีมนัสนะครับ จะถ่ายรูปเอาไปโพสต์ลง Facebook ส่วนตัวในชื่อ คุณนาฏอนงค์ณดาเพื่อตามหาเจ้าของรถครับเพราะเป็นคนจังหวัดสุรินทร์เหมือนกันคนบ้านเดียวกันครับทางด้านของคุณลีมนัสเนี่ยก็บอกว่าตัวเองแล้วก็แม่ค้าชาวกัมพูชาที่ขายของอยู่บริเวณนั้นรู้สึกผิดสังเกตเหมือนกันครับที่เห็นรถคันนี้จอดอยู่นานหลายเดือน ซึ่งแม่ค้าชาวกัมพูชาคนหนึ่งเนี่ยก็เล่าว่าปกติแถวนั้นเนี่ยจะ ส่วนใหญ่เป็นรถของนักท่องเที่ยวหรือไม่ก็พนักงานในบ่อนครับแต่หลังจากที่รถคันนี้มาจอดทิ้งไว้ประมาณ 1-2 วันก็เกิดเหตุไฟไหม้บ่อนคาสิโน แกรนด์ไดมอนด์ ก็สันนิษฐานว่าอาจเป็นไปได้ว่าเจ้าของรถคันนี้เนี่ยอาจจะสูญหายไปกับเหตุการณ์ไฟไหม้บ่อนคาสิโนครั้งนั้นก็ได้ เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนั้นเนี่ยวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ครับ 2565 นะครับ ขณะที่รปภ.ประจำตลาดโกลเด้นเกตเองก็ยืนยันว่าปกติแล้วพื้นที่จอดรถของตลาด จะไม่อนุญาตให้จอดรถข้ามคืนครับส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาจอดรถซื้อของหรือไม่ก็จะเป็นพนักงานที่ทำงานในบ่อนคาสิโนฝั่งปอยเปตก็จะจอดทิ้งไว้ 2-3 วันเท่านั้นแต่รถคันนี้เนี่ยจอดทิ้งไว้โอ้โหนานทีเดียวครับกระทั่งยางรถด้านหน้า แบนทั้งสองฝั่ง ก็ได้เอาเอกสารแจ้งเตือนของตลาดไปติดไว้ที่ก้านปัดน้ำฝนหน้ารถแล้วนะครับตั้งแต่วันนั้นเนี่ยกระทั่งถึงวันนี้หลายเดือนฮะเจ้าของรถก็ยังไม่ กลับมาเอารถกระทั่งแผ่นกระดาษที่ติดไว้หน้ากระจกรถเนี่ย เปื่อยยุ่ยหมดแล้ว หลังจากใช้เวลาตรวจสอบไม่นานครับทางร้อยตำรวจเอกชัยวัฒน์เพชรจิตสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.คลองลึกตรวจสอบจากหมายเลขทะเบียนรถในเบื้องต้นเนี่ยไม่พบการแจ้งหายไว้ในท้องที่ด้วยนะครับหรือสน.ที่ไหนก็ตามไม่พบนะครับแต่พบฐานข้อมูลจากตำรวจเจ้าของรถก็คือร้อยตรีไพบูลย์โพธิสมัครเป็นข้าราชการเกษียณอยู่บ้านเลขที่ 277 หมู่ 14 ตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ติดต่อไปที่เบอร์โทรศัพท์ตามฐานข้อมูลปรากฏว่าไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์ของร้อยตรีไพบูลย์แล้วครับ